ทำไมเราถึงตั้งเงื่อนไขกับตัวเองซะสูงขนาดนั้นว่าเราผิดพลาดไม่ได้ เราทำแบบนี้ไม่ได้ แบบนั้นไม่ได้ สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะพรก็จะมาพูดถึงเรื่องความเป็น perfectionist ทีนี้ขออนุญาตขยายความก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะคะว่ามันคืออะไรบางทีเราก็อาจจะมีความเป็น perfectionist อยู่ในตัวก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นแบบเป็นจ๋าซึ่งพรน่ะก็อยู่ในเคสที่เคยเป็น perfectionist จ๋าก็เลยวันนี้แต่ทุกวันนี้ก็คือดีขึ้นนะคะ ไม่งั้นทุกคนจะไม่ได้ดูวิดีโอที่ทุกคนได้ดูกันอยู่นะคะ โอเค ทีนี้ขออนุญาตอธิบายก่อนเนาะว่า perfectionist คืออะไร คือจริงๆแล้วค่ะสำหรับว่าคำว่า perfect หรือว่าคำว่า perfection จริงๆแล้วมันมีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของคำมันไม่เหมือนกัน แต่วิดีโอนี้เราไม่ได้มาสอนภาษาเนาะ แต่ขออนุญาตอธิบายย่อๆว่าperfect ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ แล้วก็ perfection คือคำนาม ฉะนั้นอะความหมายมันเหมือนกัน เพียงแต่ว่าหน้าที่ของคำไม่เหมือนกัน วางไม่เหมือนกัน วางในตำแหน่งประโยคไม่เหมือนกัน นี่นะว่าไม่เข้าคอร์สภาษานะคะ ทีเนี้ยความหมายอะค่ะก็คือ perfection จะหมายความว่าความสมบูรณ์แบบ ส่วน perfect ก็จะแปลว่าสมบูรณ์แบบหรืออะไรที่สมบูรณ์แบบอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นการขยายหรือเป็นการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเอ้ยสมบูรณ์แบบนะคะ ทีเนี้ยเรามาดูกันแล้วพอเติมคำว่า nist เข้าไปพยายามไม่ภาษาศาสตร์แล้วนะคะ โอเค ทีเนี้ยมันก็จะหมายถึงผู้ที่มีความสมบูรณ์แบบ ทีเนี้ยเราก็อาจจะแบบงงว่าผู้ที่มีความสมบูรณ์แบบคืออะไร จริงๆแล้วค่ะ ผู้ที่มีความสมบูรณ์แบบจริงๆก็มีความหมายตรงตัว มันไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเฮ้ยนี่มันคืออาชีพ no ไม่ได้เกี่ยวกับความอาชีพนะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะบุคคลนะคะ บุคคลที่มีความสมบูรณ์แบบอ่ะทีนี้ก็งงความสมบูรณ์แบบคืออะไร ความสมบูรณ์แบบในที่นี้ค่ะ มันคือความคิดหรือ mindset ของคนใดคนหนึ่งที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรืออาจจะแบบเป็นทุกๆเรื่องในชีวิตก็ได้ที่ เขาคนนั้นนะคะต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งสำหรับคนที่มีความเป็นอาการเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นในแนวที่ คนคนนั้นหรือพรในเมื่อก่อนฉันในอดีต เคยเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเราจะมีความต้องการความปรารถนากับ คือจะว่ายังไงอะมีความแบบมันต้องการหรือปรารถนามันดูเบาไปแต่มันมีความแบบโหยหาความแบบสมบูรณ์แบบอะอย่างสุดซึ้งกับสิ่งใดก็ตามที่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์คือแบบเป็นความแบบโหยหาจากแบบส่วนลึกของความรู้สึกอะค่ะที่ต้องการความแบบสมบูรณ์แบบในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ซึ่งทุกคนทราบใช่ไหมคะว่าความสมบูรณ์แบบอะ มันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคะ ซึ่งความสมบูรณ์แบบในที่นี้ สำหรับคนที่เป็น perfectionist อะค่ะ ก็คือการที่คนคนนั้นหรือเขาคนนั้นมีความ mindset อะค่ะ มันคืออยู่ที่ mindset ของใครคนใดก็ตามที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม หรือแง่ใดแง่หนึ่งหรือทุกๆแง่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็น perfectionist อะค่ะ ก็จะมีความต้องการความสมบูรณ์แบบหรือโหยหาความสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องในชีวิตอะค่ะ นี่ก็คือการจำกัดความการเป็น perfectionist หรือผู้ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ ทีนี้เมื่อกี้นี้นะคะ พรเท้าความถึงคำว่า เฮ้ย จริงๆแล้วมันคือ mindset หรือชุดความคิดของเรา รูปแบบความคิดของเราที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะ มันจะไม่ได้จำกัดแค่ว่าแบบ เฮ้ย คนนี้เกิดมาต้องเป็น perfectionist จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเขาคนนั้นนะคะ มีมุมมองความคิดต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิต และโหยหาความสมบูรณ์แบบในชีวิตหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ คือคำจำกัดความไม่ใช่แบบอยู่ๆเกิดมาฉันเป็น perfectionist เลย มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เพราะว่า พรมองว่าการเป็น perfectionist หรือคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในชีวิตอะค่ะ มันไม่ได้เกิดมาแล้วแบบเกิดปุ๊บเป็นปั๊บ แต่พรเชื่อว่ามันน่าจะมาจากแบบพฤติกรรมหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตที่ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะแบบเป็นปมก็ได้นะคะ ที่ทำให้เป็น perfectionist ทำไมถึงพูดว่าเป็นปม คือใครคนใดคนหนึ่งต้องการความสมบูรณ์แบบในชีวิตมันดูแบบเป็นเรื่องที่แบบ เออมันก็ดีไม่ใช่หรอ จริงๆแล้วมันก็ดีค่ะ ทุกคนต้องการแบบความเวลาถ้าเกิดว่ามีใครให้เลือกสำหรับดีกับไม่ดีอย่างเงี้ย ทุกคนต้องการเลือกความที่แบบความดีความสวยงามเสมอ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่า perfectionist ในที่นี้ค่ะ หรือว่าการต้องการความสมบูรณ์แบบในชีวิตมันจะเป็นขั้นกว่าที่แบบ เฮ้ย ฉันต้องการเนี้ย ฉันรู้ว่าเนี้ยดีแล้ว แต่ว่าฉันอะคิดว่ามันดีได้ยิ่งกว่านี้ ทำไมมันถึงดีกว่านี้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือพรเคยเป็นเลยสามารถแบบถ่ายทอดความรู้สึกส่วนหนึ่งของคนที่เป็น perfectionist ให้กับทุกคนได้ฟังได้อะค่ะ ฉะนั้น อย่างที่บอกไปว่าแบบ perfectionist ความจริงแล้วมันคือชุดความคิดที่เรามีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ฉะนั้น อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าความสมบูรณ์แบบแท้ที่จริงแล้วมันมีหรือไม่ มันก็เป็นอีกเรื่องนึง แล้วก็ข้อสังเกตอาการนะคะว่าแบบเฮ้ยเราเป็น perfectionist หรือเปล่า มันก็คือการที่เราแบบ ยกตัวอย่างใกล้ตัวที่สุดคือการทำงาน หรือว่าการทำอาหารก็ได้อะไรที่มันใกล้ๆตัวแล้วเรารู้สึกว่าสมมติเราทำงานเรารู้สึกว่าเขียนไปอย่างเงี้ย สมมติยกตัวอย่างว่าตีเส้น แล้วเราตีเส้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตีเส้นแล้วเส้นเนี้ยมันเบี้ยว แต่เราจะมีความคนเป็น perfectionist นะคะ จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยอันเนี้ยเบี้ยว เบี้ยวอ่ะไม่สวยเลยอ่ะทำงานเละคือแบบแทนที่จะแบบขีดเส้นจบบรรทัดให้มันสวยงาม อันนี้คือแบบเละเลย เละทั้งงาน เพราะว่าเส้นขีดบรรทัดจบมันเบี้ยว หรือบางทีอ่ะมันก็อาจจะมีส่งผลกระทบถึงขั้นที่ว่าแบบจริงๆสมมุติว่าเขียนมา10บรรทัดอาจจะสวยหมดคือมันอาจจะแบบเกิดความผิดพลาดแค่แบบขีดเส้นตีเส้นเบี้ยวเงี้ยก็อาจจะทำให้แบบอยากเขียนใหม่หมดเลยทั้งงานก็ได้ค่ะเพื่อที่ว่าจะแบบอยากได้ความสมบูรณ์แบบอ่ะอันนี้มันสมบูรณ์แบบไม่พอแล้วก็ข้อสังเกตอาการอีกแบบนึงนะคะก็ลองสังเกตดูว่าสมมติว่าเราตั้งใจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างหนึ่งอะแล้วสมมติว่าผลสุดท้ายอะมันไม่ได้ตามที่เราคาดหวังหรือแบบแบบเวลาที่ทุกคนทำงานหรือทำอะไรก็ตามอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีแบบว่าตั้งใจว่าผลลัพธ์จากการทำสิ่งนี้จะได้ออกมาประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าสำหรับคนเป็น perfectionist อะค่ะลองสังเกตดูได้ว่าถ้าผลสุดท้ายของการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้จะรู้สึกแบบ fail มากจะรู้สึกล้มเหลวมากจะรู้สึกเสียใจมากทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างที่ตั้งใจไว้โอเคอันนี้คือ inner สำหรับคนที่เป็น perfectionist นะคะจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบออกมาทางการแบบภาษาพูดแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในอารมณ์แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดไปเลยอะค่ะแค่มันอาจจะดูเป็นคำว่าแค่เพราะว่างานผลลัพธ์ที่ได้อะมันไม่ได้เป็นตามที่ตั้งใจไว้มันก็ทำให้รู้สึกว่า fail รู้สึกว่าเป็นคนล้มเหลวไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันคืออะในสายตาของคนที่ไม่ได้เป็น perfectionist อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นแค่เรื่องนิดเดียวเองแกแบบตีเส้นผิดตีเส้นเบี้ยวนิดเดียวแบบแกจะเขียนใหม่ทำไมแต่สำหรับคนที่เป็น perfectionist มันก็จะมีความเข้มข้นของความเป็น perfectionist ในระดับที่แตกต่างกันฉะนั้นก็แต่ละคนอาจจะบอกไม่ได้แต่พรก็อยากจะมาแชร์เพื่อให้แบบทุกคนแบบสำหรับคนที่ไม่รู้หรือคนที่ยังไม่เป็นหรือว่าคนที่แบบเป็นแล้วหรือว่าเห็นคนอื่นเป็นก็จะได้รู้แล้วก็จะได้รู้ทันรู้เท่าทันและระวังตัวกับความเป็น perfectionist นะคะ อ่ะมาเข้าเรื่องอย่างที่บอกไปเนาะว่าความเป็น perfectionist หรือว่าความเป็นแบบเจ้าแห่งความสมบูรณ์แบบเจ้าแบบจอมความสมบูรณ์แบบเนี่ยความจริงมันดูน่าจะเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันก็ work นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้แย่นี่มันจะได้แบบงานจะได้ออกมาดี แต่อย่างที่ทุกคนถ้า แต่อย่างที่ทุกคนฟังนะคะถ้าอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ว่ามันเป็นในระดับที่แบบมันเป็นขั้นกว่าไปแล้วนึกออกปะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยตั้งใจว่าจะเป็นแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้อะมันต้องเป็นยิ่งกว่านี้สิอันนี้มันแบบไม่พอคือแทนที่มันจะสร้างความสุขในชีวิตอะค่ะมันจะสร้างแล้วก็มันจะตั้งเงื่อนไขในการใช้ชีวิตเรามากยิ่งขึ้นในทุกๆเรื่องนึกออกปะเหมือนแบบเฮ้ยสมมุติว่าเราตีเส้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยขีดเส้นแล้วมันเบี้ยวเราเริ่มงานใหม่หมดเลย สมมุติเราเขียนใหม่หมดเลยแล้วไอ้ตอนตีเส้นครั้งต่อไปในการแก้งานมันคือมันจะเครียดมากนึกออกใช่ไหมคะทีเนี้ยอันเนี้ยคือหนึ่งเรื่องย่อๆนึกออกปะแต่ว่าความเป็น perfectionist มันสั่งสมจากการกระทำจากเรื่องยิบย่อยเล็กๆน้อยๆจนมันแบบนำไปสู่แบบการเป็น perfectionist ที่ สูงกว่าหนักกว่าและต้องการตั้งเงื่อนไขกับตัวเองมากกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นนึกออกปะมันคือแบบมันจะไม่มีการแบบถอยลงถอยลงมันจะแบบถ้าเกิดว่าเราได้สั่งสมความเป็น perfectionist แล้วมันจะเป็นขึ้นตีกราฟเลยค่ะมีแต่ว่ากราฟแบบนี้หรือว่ากราฟแบบนี้หรือแบบอย่างนี้คือมันจะไม่มีการที่แบบ ลดลงอะค่ะมันจะลดลงได้ยากมากมันอารมณ์เหมือนแบบเป็นการถือคติถือความแบบเป็นตัวเองความสมบูรณ์แบบที่มันจะทำให้สิ่งเนี้ยมันจะแบบเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนึกออกปะซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้แบบส่งผลดีต่อเราเพราะว่าแทนที่มันส่งผลดีอะมันส่งผลต่อสุขภาพจิต มากกว่านะคะซึ่ง ถามว่าความเป็น perfectionist ดีไหมคือมันอาจจะดีก็ได้แต่ว่าถ้าเมื่อใดที่เราตีตราว่าเราเป็น perfectionist หรือว่าต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกเรื่องอะพรว่า เพราะในมุมมองของพรสำหรับคนที่ มีอาการนั้นหนักๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ ไม่โอเคอะค่ะ ฉะนั้นจากใจของคนที่เคยเป็นอาการนี้หนักๆอย่างพรนะคะก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่า ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดาและเราสามารถเรียนรู้และยอมรับความผิดพลาดได้นะคะฉะนั้นก็เลยอยากจะแบบลองคิดเป็นโมเดลความคิดหรือว่าคอนเซปต์นี้ง่ายๆก็ได้สมมติว่าใครสักคนกำลังเดินมาหาเราอยากจะพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาพูดไม่เก่งสมมตินะคะว่าเขาพูดไม่เก่งแล้วเราก็แบบ เราก็เข้าใจเนาะเหมือนแบบว่าเราอาจจะดูทรงเขาออกหรือดูท่าทางของคนที่กำลังจะมาคุยกับเราแล้วเรารู้เรื่องว่าเขาเฮ้ยจริงๆเขากำลังแบบเขินอยู่กำลังประหม่าอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าเขาอะเฮ้ย เขาเกิดความประหม่านะเขากำลังตื่นเต้นกำลังเขินอายอะไรต่างๆทีนี้เวลาที่เขากำลังจะทักทายเราเขาก็อาจจะมีความแบบว่าการพูดอาจจะแบบติดขัดบ้างอะไรเงี้ยซึ่งพรเชื่อว่าถ้าหลายๆคนเห็นท่าทางอาการแบบเนี้ยเราก็น่าจะมีความที่เฮ้ยหรือคือเราไม่ต้องถึงกับว่าเราแบบยอมรับการเข้ามาทักทายของเขาก็ได้นะคะแต่พรเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเห็นท่าทางหรืออาการแบบนั้นแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นน่ะพรรู้ว่าทุกคนก็คือทราบได้ทันทีว่าเขาอะกำลัง เฮ้ยกำลังเกิดอาการประหม่าทีเนี้ยอย่างน้อยๆก็คือเราอะรู้ว่าเขาอะเป็นอะไรฉะนั้นน่ะพรเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความเปิดใจที่ เข้าใจและทำความเข้าใจกับเขาว่าเขามีอาการนี้ซึ่งพรเชื่อว่าแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดใจยอมรับการทักทายของเขา 100% อาจจะแบบเป็นคนแปลกหน้าหรืออาจจะเป็นคนที่น่ารักหรืออะไรคนนั้นที่อยู่ในความคิดของทุกคนนะคะแต่ว่าพรเชื่อว่าทุกคนก็อาจจะแบบเฮ้ยก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งที่เรารู้ว่าเขาเกิดอาการนี้และเราพร้อมที่จะรอฟังเขาว่าเขาจะพูดว่าอะไรฉะนั้นก็เหมือนกับเราค่ะพรเชื่อว่าทุกคนก็เสียงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันก็จริงแต่ว่ามันอาจจะมีสักคนนึงที่เขารู้สึกว่าเฮ้ย ความผิดพลาดหรือว่าความพลาดพลั้งหรือว่าการทำอะไรผิดหรือว่าทำอะไรเปิ่นๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันก็ยอมรับได้ในเมื่อเราอะสามารถทำใจเข้าใจและเปิดโอกาสให้เขาแบบพูดได้ไหมฉะนั้นทำไมเราถึงตั้งเงื่อนไขกับตัวเองซะสูงขนาดนั้นว่าเราผิดพลาดไม่ได้เราทำแบบนี้ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้นี่ก็คือเรื่องที่อยากมาแชร์กับทุกคนนะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็น่าจะเกิดประโยชน์กับคนที่กำลังแบบเป็นอาการนี้นะคะแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่นำเวลามาแบ่งปันกันไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย